โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันสวิสโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา คู่ที่ หนึ่ง ประเภทหญิงคู่ เฟเบนาดาวีฟูจิกุสุมา กับอเมริคาฮายาปาติวี คู่มือแปดของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับเจียอี้ฟานกับจางชูเสียน คู่มือสิบเก้าของโลกจากจีน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที คู่ที่สอง ประเภทชายคู่ สกายกิตนิพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลโพลุนุเคราะห์ คู่มือสี่สิบสองของโลก พบกับฮิโรกิมิโดริกาวะ กับเคียวเฮยามาชิตะ คู่มือเจ็ดสิบหกของโลกจากญี่ปุ่น เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที คู่ที่สาม ประเภทหญิงคู่ หลิวเชงชูกับถันหนิง คู่มือหนึ่งของโลกจากจีน พบกับทีซ่าโจลี่กับกายตีโกวิชันพูเลล่า คู่มือเก้าของโลกจากอินเดีย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที คู่ที่สี่ ประเภทหญิงเดี่ยว ภูติกุสุมาวาดานีมือสิบเอ็ดของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับเฉินยู่เฟยมือห้าของโลกจากจีน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที คู่ที่ห้า ประเภทชายคู่ มูฮัมหมัดฟิครีกับแดเนียลมาติน คู่มือสิบห้าของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับฟังชิลีกับฟังเจลี คู่มือยี่สิบเอ็ดของโลกจากไต้หวัน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ที่หก ประเภทหญิงเดี่ยว ลีเน่ฮอสมาร์เคสเฟล มือยี่สิบเอ็ดของโลกจากเดนมาร์ก พบกับมิเชลลี มือยี่สิบของโลกจากแคนาดา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที คู่ที่เจ็ด ประเภทชายเดี่ยว หลินชุนยี่ มือสิบเอ็ดของโลกจากไต้หวัน พบกับเว่งหงหยาง มือสิบเจ็ดของโลกจากจีน เวลาเที่ยงคืน สี่สิบนาที คู่ที่แปด ประเภทคู่ผสม จูยี่จุนกับจางฉี คู่มือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกจากจีน พบกับหลิวกงเฮงกับเจิ้นหยูเชีย คู่มือหกสิบเอ็ดของโลกจากไต้หวัน เวลาตีหนึ่งครึ่ง คู่ที่เก้า ประเภทชายเดี่ยว หลี่เชื่อเฟิงมือหกของโลกจากจีน พบกับคริสโตโปปอฟ มือสามสิบเอ็ดของโลกจากฝรั่งเศส เวลาตีสองยี่สิบนาที คู่ที่สิบ ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลโพลุนุเคราะห์ กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพราน คู่มือสิบสามของโลก พบกับเฟิงหยันเจอกับเว่ยหยาซิน คู่มือหนึ่งร้อยสี่สิบหกของโลกจากจีน ช่องถ่ายทอดสด ทูสปอร์ต เจ็ด